บ่เต็มตัวนี้
สวัสดีครับ
สาวปัว โอ้ก็ได้น้อง ผมไปทับไว้บักนี่ไปทับไว้สองตัวได้ตัวแม่บัดเป็นมาบ้านบ้านได้น้องมัน เชื่อกันกับพ่ออันต่างมันอุ้มบัดเลย
บราห์มันผสมจริงครับ
ฮะ อ๋องัวที่ทับได้ประมาณ เว้ยมันแข้งร่องอยู่เนี่ย เริ่มแข้งร่องอยู่เนี่ยตัวใหญ่อยู่
ประมาณเจ้าว่า
ประมาณเราว่าสองหมื่นห้านี่ล่ะ ต่อเอาที่ได้อยู่ ไม่ห้อยไปวนดูอยู่แล้วเราบ่ขาย
อยู่บ้าน อยู่บ้านไหน
เมื่อเขาบอกอยู่บ้านป่าฝางออกจากบ้านซ้ายออกจากบ้าน ที่ไปบ้านป่าฝางบ้านซ้ายท้องอยู่ขวามือน่ะ เขาบ้านได้ท้องไป ที่ไปบ้านป่าฝางมันถึงนี้เลยโค้งไป อยู่เป็นทุ่งนาเนี่ยมีบ้านสองหลังติดกันในหลังนึงหลังนึงหลังที่สองมีคอกของวัวอยู่อยู่ขวามือ
บ้านหางฟางสิ
สีเปียกมังคุด
บ้านบ้าน
เราอยู่คนบ้านป่าฝางแต่ว่าเรามาอยู่นาเราอยู่บ้านซ้ายท้อง วัวตัวนี้ไงแข้งขาใหญ่แข้งขาซ้ำตัวนี้ก่อน ตั้งหลายนะลึงได้ลึงไปก็นี่อีกลึงอ่ะ เจ็ดบดหลายตามเป็นลูกกระทบ มันบูหูสั่นตัวนี้ เจ้าหูกำ หูดำดำกำ เขาออกประมาณค่านี่แหละ หน้าผากนี่กว้างโนโน ลูกกระทบหน้ากว้างก็นี่อีกโนบ่มีบ่มีหล่องเลย หน้ามันนี่ หางลาม ขาใหญ่ หน้าตารออยู่ ไม่ห้อยไปถามดูว่าแล้วว่าบ่ทันเขาขาย เขาบอก ไม่ถามว่าตะพัดเป็นสำคัญว่ามีคนอยากได้เป็นพ่อพันธุ์ เจ้าว่าเท่าไหร่ สองหมื่นห้าต่อได้ นี่เขาบอกว่าแกเด้สันว่าว่าเจ้าถามว่ามีคนอยากได้พ่อพันธุ์นี่คือเด้สันว่า คันคันเพิ่นบ่ฮอดมาถึง
ในห้อยกูเบียให้
ที่ขายบ่ล่ะ
บืนใส่เช้าหันกู
ขายคันได้ กัน
ป๊าด
ก็สิบ่ถึงสองหมื่นห้าดอกประมาณเช้าปลายเงินนะ
ส่วนมาก
มันเดินรอเงินไปผมไม่ซื้อ
คือมันคนเขา ตาย
ดอก ดอกบ่ตั้งสิเด้
มือ
ดอกมันคือคูบอยู่
ตายไม่สาว
ได้กำไรมา
ซึ่งเข้าแล้ว
นอกนอกมันนี่สิยืนคือคูบอยู่ แต่มันบ่ตั้ง นอกบ่ทันได้ตั้ง
แล้วผมมีเงินผมให้เจ้าแล้วพาไป
แต่ว่าเรื่องนี่อันนี้ได้เบิดเนี่ย
โอ้ยเราเราจะว่าเขาเรื่องบ้านเรา
เนี่ยอันนี้ตรงเบิดเลย อันเบื้องเบิดเบื้องเบิดหูพร้อม ส่วนเขาลามได้
เอาเอามาเอา
หนาเลิกดี
ฟังของเราไปอ่ะ
ว่ามันเลิกก็หนีไปแล้วต้นโตมัน
ของกับฟัง
เดี๋ยวผมผมจะทำให้เงินไปสิไป
หำนี่
หาเจ้าผม
หำบ่บ่บนสิเด้หำยาวเพียงเที่ยงพร้อม หำยาวใครหำยาวไปให้ลูกดีเด้อวะใครหำยาวเราไปเที่ยงพร้อมเที่ยงกันปั๊บ
ได้ได้นะเดียวกัน
ใช้ เนี่ยเรา เงี้ยนี่ ไปเข้ามึง
โอ้ยหัวนี่คันแมน คันแมนผู้มักทับไว้นี่ เข้ากลางฝนนี่ทับได้พุ่นแหล้ว ดีบ่ดีทับได้ฮอดกลางก้อนกลางฝนพุ่นแหละคันพวกมักทับไป
แล้วมีเจ้ามีแต่ วัดเจ้ามีแต่
ไม่ได้
อันซุ้มนี่ออกไปแล้ว
ไม่เอาใจไม่ที่ ซื้อตัวน้อยซื้อไว้
มันมันโค้มเขาดูอยุ่นปะ
อัน
ผมหมดเมื่อผมตะเทียงมานี่น้ำทางมาผมโคตรนำจน
เออ
บาดหมดเลย
อันอันบักนั่นบ่ในโทรศัพท์เนาะผู้ใดว่าเรื่องว่าบ่ได้กำไร
โอ้ย
ขี่บ่ได้ใส่อยู่
คืนนี่ คืนบ้านไปทับหัวหลานซ้าย ซื้อมาจากตลาด
บราห์มันผสมจริง
เนี่ยซ้ำนี่ล่ะ ซื้อได้ลูกหนึงโอ้ยแจ๊ะ ยุ่นก็ได้บัดนี้ใส่ท้ายรถมันตื่นรถแต่เดี๋ยวบุญบ่หายไกลเลยเพราะได้ไปตอกหลักย่างอ้อมสามรอบ
อืม
ดมหัวผูนี่พวกหัวผูมันขึ้นเสียบเลย
อืม
ไปมืดเปิดไฟมาจากบ้าน ทุ่มกูกลัวเหยียบฮอดสองทุ่มก็ให้ครับ
อืม
งัวขึ้นช่วงเที่ยง
เอาขึ้นขึ้นลูกลาขึ้น
เนี่ยมันขึ้นมาเที่ยงสิเขาบ้านละไล่เส้นน้ำมันย่อยอยู่เอาอีนี่มันขึ้นมาตัวนี้วันนี้ เขามาบ้าน
ของผู้เฒ่ากับพันเนี่ยก็เป็นคือเป็นเราขายหรือมั้ย
ตัวเดียวกันเตะ
เออ
ย้วนละ
ไปทำให้เราเดินราคาเนี้ยเป็นจะได้เป็นเดือนแล้วด้วย
ครับ
นี่ค่ะ
อยู่บ้านเราอยู่กว่าบ้านเนี่ยมันเขาไปกินเรากับบักจงเลย
ไหน
มาซื้อบ้านเขา
ต่อพ่อเราด้วยนะ
ที่
พ่อตาเน่ะพ่อเราด้วยนะ
หัวเรางามนี่เลย
งามอยู่มันออกมาชิ้นออกลูก
นี่ ซื้อว่าใหญ่มาแม่ละหาหมื่นหมื่นขาดทุน
โอ้ยซื้อมาหน่อยที่จะมาขาดทุน
ขายแมมขามปีเคยดำ แปดหมื่น สามตัว
เจ้าเห็นว่าเจ้าเลี้ยงชุดแรกที่ผมมาทับให้มีแต่งัวน้อยคือขายได้กำไรดีเสีย
ทุ่มเลยเงินดีเลยทุ่มดี
เพื่อ บัดมาเลี้ยงงัวใหญ่บ่ถือกันเลย
อย่าเลี้ยงทุ่มนี่มันผลออกลูกแล้วมันพอดีกูขาเลยกูอ่อนท่อน
เออ
มึงจังไรกูเลยขาเลย ลูกแมวตั้งโคกจันกับห้องนี่ไรมึงห้องกูขาได้วะ
เออ
ขาแมวเลย
อืม
เออ
นี่กินกับห้องไม่กินกับห้อง
อันอันห้องไฟนั่นอัน อันลูกมันตัวแม่ตัวแม่กับเจ๊กับน้องอ่ะพอกินอ้อยคอยเลยเว้ยกูขายอ้อยได้หลายกูมึงได้มาสองตัวขายหมื่นเก้าเลยเว้ย โทรหาห้อยแหละมาเอาไว้บ่คันมา ที่ขาวหัว
มัน
ให้ที่สามตัวนั้นให้เท่าใดล่ะมันเป็น มันเป็นที่ อันมันเป็นหมื่นเก้าไหม
แต่ว่า
ซื้อแม่ลูกเดียวล่ะ
อ่านว่าขากินได้จังซื้อ
อืม
อืม
เดี๋ยวเอาเรื่องมางามมาเสืองามว่าว่าเอาแล้วเลย
เศร้าเศร้าเรื่องงามผมบ่มักงัวงามดอก
อันวันนี้เขาขายที่เขาก็ได้กำไรได้ตา
เออแม่น
งัวแม่ผมมักแต่เนี่ยหนังนะ
มันนั่น
มักหัวรถเล่นไปเห็นแล้วเขาสายตาลายตัวอยู่นั่นน่ะ
เอาทับแม่ขาวอยู่หันมันออกลูกแม่บางนึงหันบัดนี้คอยมันท้องคอยเขาคอกมือบ้านมือกวนคอยว่าได้ตัวผู้ได้อีหลาจะเอาตัวแม่สนอง
อืม
มันจะทันเงิน
อืม
คอยว่าเอาเลยตัวแม่สิมาเลี้ยง
แต่นี่ค่าเลี้ยงค่าคัดบัดนี้เสียวซุปงัวแม่หัวโล้นไว้บ่เอาหัวเขา
คอยคอยคอยกะว่าให้มันออกลูกเราก็ขายเอาตัวผู้ลูกเดียวคอย
เสียวซุปหัวโล้นเอาเนี่ยหนังดีๆบ่เอาสูงเด้เอาต่ำๆอ่างๆ พอแต่ว่ามันเนี่ยหนังดีพอสมมุติบ่หาดอกงัวงามเลย
ทุกมื้อนี้นั่นสิดีสิงามเขากันเนี่ยคือเขา
เออผมหาเอาแต่งัวเนื้อกะว่ามันบามันมันเป็นงัวเนื้อแท้
จังว่าเนี่ย
งัวไทยวันนี้ออกมาก็เป็นงัวเนื้อกัน นะครับแล้วเริ่ม
เริ่มหาหมอนี่
เริ่มจะขึ้นแล้ว
ว่าเอาเตามาเทียนนั่น
นี่ท่านขับตัวเป็น
เดี๋ยวตอนผมบ่ว่าง
ว่า
มันกำลังบ่ค่อยดีเลย
เว้ยมันคันมันบ่นี่มันก็ที่หลายแต่มามันก็ขึ้นดอก
อืม แต่เราว่าคุณขายทีว่าขับตัวดี
เพราะว่าผมบ่ได้ออกคอก หลายมื้อเดี๋ยวนี้เสียหญ้าไว้มันบ่ได้ออกคอกมันบ่ได้ย่าง นะครับ มื้อนั้นสองตัวได้ล่ะมื้อขึ้นบ้านของหลานของยามมื้อเช้าของ หลานอีกผู้นึงยามแลงของอีกหลานผู้นึง คอกข้างกัน
อืม คือแม่นจะว่าแม่แม่มาเลี้ยงเลี้ยงไป
ว่าไปเลี้ยงบ่น่ะเจ้า
นะ
ไปเลี้ยงแล้วบ่น่ะ
เลี้ยง เลี้ยงฮอดบ่ายโมงเที่ยงเขาบ้านนี่
แล้วมันจะกินเที่ยง
เป็นเที่ยง อะไรมาต้องหุ่นอะไรเส้นเขามามาแย่งเส้นมาแย่น้ำย่อยเลยว่า
เดี๋ยวไปซื้อเหรอผมเคยได้แข็ง
มาบ้านได้โทรหาเจ้ากับบ่โทรที่เลยโทรไปหาเพื่อนนั่นได้โทรไป หยุดมาขับว่าแน่โทรไปหาไปหามาพ่อมันก็
ยายโทรไปขอตีเขาอยู่
เอามือนั่นคือเป็นเจ้า มืออันกีฬา
ผมก็อยู่หั้นล่ะ
สายมีแต่บ้านเจ้าเตะแต่ว่าบ่แม่นเจ้าที่แรกว่ามันเจ้าเบิ่งคักบ่แม่น
เออ เออ ผมบ่ได้ซ้อมผมก็เลยบ่เตะ
ผู้ใดผู้เตะผู้กันเจ้าเนี่ยเจ้าผู้ผู้บ่อ้วนกันนี่
ต้นน้ำมันสิมีปลาอยู่
มันนุ่มๆ
เนี่ย อันนี้อันนี้
จอดจอดจอด
อันนี้ อันนี้นี่ปลาถวายกันนี่
เออ
เอาเอาว่ะเอา
เร็ว ป้าเอาได้ไหมล่ะ แข่งขึ้น
อย่างนั้นทำความเร็วมีความเมื่อบ้าน
นี่มันไหนเขายังม่งๆอยู่มันน่ะ เร็ว
ว่า
ตึ๊บตึ๊บตึ๊บอย่าลีลาอย่าลีลาเลยเร็ว ป้าเอา ว่ามันเสียงปลาปวด ไปเฮ็ดจันเขาดีจ้ะ
โอเคโอเค
เออก็ ก็ไปเลี้ยงวัวไป
บังเพิ่มแชมป์ตลอดกาลเนาะ ฟุตบอลเนาะ
เลี้ยงน้ำ
ก็เด็กน้อย
เก่งเก่ง
เลี้ยง
ในหันได้น่ะ
ฮะ
นี่ก็เด็กน้อยอยู่หันบ่มีคนนอกด้วยน่ะ
เก่ง
นะครับ
เก่งเก่ง สุดยอดเลย ผม
วอลเลย์บอลกับลานซ้ายเขาเด่น
เตะ
ซุ้มตบดี
อืม
มักอันมักนอน
เก่งว่ะ ระวังเพิ่มสุดยอดเลย
เอาตัว
อืม
เอออันจ้อยๆน่ะ
เขา มีแต่นักกีฬาเนาะ
มันนั่งซื้อกันหน่อย
เพื่อน
มันถูกมากเลย
เออมา หิวน้ำหิวน้ำพอตาเด้อ เอาเมื่อน้ำผมว่า
ลูกลูกลูกเคยลูกชายไปนี้ไปนี้ตายเนาะ
เอาละ เอาน้ำได้ครับนี่เอากินที่ว่า ที่เขาไปเคยลงขอซื้อสิบบาทเขาว่าไม่กินค่อยเอาไปโลดเลย
ไอ้ที่มันข่อยก็จังซี่ล่ะเตะมันล้างมือเราซุมื้อมัน
ตัวค่อยอดน้ำไว้มือ
อายุหลายแล้ว
ครับ
เจ้าของก็บ่ให้ไปกิน
แต่กี้ผมเคยแชมป์
บัว
บ่มัน
มาก่อน
บ่ให้มา
ก็เลยบ่ใไป
ใช่เออ มีพ่อ
น้อยก็เล่นดี
น้ำมืออีกน้องเนาะ
เล่นเบสิกเล่นดี
ที่บอกมันใส่เงินจอม
เมื่อวันโตขาดแดนได้
บักน้อง
อืมที่ไม่ใช่มาหาแต่
ซุ้มมัน
ไม่ใช่
มีซุ้มมัน
หาเพิ่นก่อนมัน
มาหาสูบยา
ทีมงานข่อยอยู่นั่นไปเตะอยู่สามคน
ไปขายให้คอยถุงละร้อย
หาสูบยาล่านั่น
กับป้องกันกับกองสร้างเขา
บัดนี้มันตัดไม้แดงไปขายให้ฉันฉันได้แล้วมันสามสิบต้น
ของการศึกษา กองการศึกษาสามคน
บัดนี้มันที่แรกมันก็ดีอยู่แล้วไม้แดง
กองสร้างจากคน กองสร้าง
ต้นงามอยู่นี่ ก็ว่ามันกันหาสิบไปแยกมันเอาไปทางไหนวูมาแต่ว่ามึงหามไปรักอยู่ทั้งสองคนด้วย
สี่ห้าคน แต่ก็มีเท่านั้นเด้
มาโค้งแล้ว
บ่มีตัวเปลี่ยนเด้
เจ้
บัดนี้
แต่มันซ้อมดูมันได้ฟิต
เอาไม้แก่เบิกเงินก้อนกูของกูบ่ให้เบิก
ซ้อมดู
เอ้าคือโดนแท้งวดเนี่ย
บ่ได้ก้อนไม่ได้
จัก เอาเวลาเอาแม่เอาแม่
ไปมาบ้านเอาสี่สิบหกสิบบาทเขาได้ส่ง
ไปหา งัวผู้เฒ่าอยู่บ้านก็บ่โดนเสื่องได้ปัน
เอามามันก็สิสืบแค่ว่าสิซื้อไปได้ย้าย
ฮะ
ขึ้นบ้านไปของงานก็บ่โดนไปคำๆเมื่อบ่โดน
มันนี่บักลักกระสืบจับเอาปล่อยออกมาแล้วพี่น้องมันเนี่ย
ว่าตรงแม่นี่มันเสื่องนะครับ
อืม
คือเที่ยวผมถ่ายได้แปดนาทีนึงไหม
ได้
อันนี้สิบอันนี้สิบกว่าแล้ว
ไม่ผมยาวได้
เสื่องโดนแล้ว
ทำงานคนเดียวก็คือสีออกมาทาง
เสื่องบ่กระตุ้นมันนะ
คือไม่ผมยาวได้ผมเห็นที่ว่า
โอ้ยคุยกันนานแข่งกัน เดี๋ยวจะรอดูหลาย บ่เมดอกซ้ำนี่นึงขี่รถมาก็ดอกบ่ได้ย่างแหม เดี๋ยว
มันสูบก็เป็นอย่าง
ได้สิบกว่านาทีเหรอ
มันสูบก็เป็นยาพารา
อืม
ลูกเมียก็บ่ได้เอาอย่างลูก
เอาล่ะเอาเร็ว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 
เนี่ยนั่น
เมียก็ปวดร่างขาเลย
อึดอึดอึดได้ไปกินยาแล้วไปกินยาแล้วมื้อนี้ถ้าไปกินยาท่านนี้เด้
เขาเถอะ
น่ารัก
เขานี่
น่ารัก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 
อือบ่มีเรื่องมีงานหยัง
อึดอึดเร็วเร็วเร็ว
เขามีเนี่ย
อึด
ปากลูกกับทุกคน
แสดงว่ากินบ่แห้งเนี่ยเนาะ
กินกันกินแห้งมันเชิงคือมางวดก่อนอีนั่น
ไปขี่มัน
ก็ยังบ่โดน อีตัว
เป็นแมวอ้างขึ้น
ที่ผู้เฒ่าซื้อมาแต่บ้าน
ถึงมาหา
บ่โดน
มาหา
แสดงว่ากินบ่แห้ง
เยอะมากนั่นเลย
ตอนมันน้ำ
มันเลยว่าลงแล้วบุ
ตอนมันน้ำบอกผมกินเยอะ
เยอะมากนี่ พาพูดกัน
มาว่าทันแล้วไอ้
อาจจะมีละ
มาเรื่องบังคับมารถขยะไปเติมน้ำมันเนี่ย
วัดไม่
อืม
น้ำมันเปียกไฟดับบัด
<laughs>
ไฟดับค่าปั๊มโจโลอยู่เติมก็บ่แล้ว โอ้ย สองเที่ยเราไปเติมน้ำมันไฟดับอ่ะ
แม่บ่ เอาเอา
เดี๋ยวก็เติมน้ำเดี๋ยวก็เติมเนาะ
เรื่องหา
เริ่มละ
เอาได้เอางาไม่อย่างนี้เลย
เออมันรอคุยเปลี่ยนก่อน
ได้เอางาไม่อย่างนี้
กูจะปล่อยแลนเนี่ยยามแรงน้ำ
งาไม่งาอย่างนี้
ในสวนมันไปมันไปห่าวแล้ว
โอ้ยเลิกจะทำนี่มัน
มื้อนี้
ไม่น้ำ
บ่เป็นไก่ซอที่บ่ได้ปล่อยอยู่
ไปไม่รู้ว่าลง
เอาล่ะเอาเร็ว ขึ้นขึ้น
เอาเอาละเร็วแล้วมันทำในบ้านเขาเร็วมึงเคยอยู่บ้านเขา
ขึ้นขึ้นเร็ว นี่ปลานิ่นมันบ่ได้ให้แดง
นะ
ปลานิ่นมันได้ปล่อยวะ
อ่านี่
ปลานิ่นมันไหม
โอ้ยบ่อยบ่อย
นี่อย่างกินง่ายมากที่อย่างหัว
ปลาปลา
ไม่บอกตาเนี่ยมัน กินแต่ดังสิบสองเส้น
อืม
ของใครอ่ะ
อืม
ตอนมันแม่นแม่ไง
มันยังไงไงก็มันต้องกินทั้งที่
อืม
กินตัวน้อยไว้กินมันดอก
ต้องคือด่างไง
อืมซื้อดังนี่บ่ให้ซื้อแต่สิบสองเส้นมากอง ตัวสองตัวสามตัวสี่ตัวห้าตัวกินหมด
แม่นดี
มึงแม่งามๆมันจะ
มันเทศ เพราะสามตัวนี่
เริ่มเริ่มเริ่มแล้ว
สามมือก็หมดเนาะ ตัวละเกือบโล
ว่าแค่เอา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 
ปลาไหลบ่มีแต่ปลาไหล
ตัวนี้ยังเหรอ
บ่ได้รอดเนาะ
แล้วมีตาหรือว่ามันไหลอะไรกินเลย
เมื่อนั้นเนี่ย ร่างมาเนี่ยใกล้ๆนี่
ฮะ
ร่างมาใกล้ๆนี่ ไปเลี้ยงงัว
เออ
ไปงัวพาไปมาเฮาทั้งนี้
ยังไม่เว้นจ้ะ
เออเรื่องก็บอกไปมาเฮา
เออ
มาเฮาทั้งนี้ก็เลยว่า
เข้าไปเลย
นะ
เข้าไปเลย
ประมาณกินง่ายแล้วไปไปเลี้ยงงัว
เอาเพิ่นเพิ่นบ่นอนเว้น
เออ
นอนเว้นอาจจะทั้งนั่น
เออ
โอ้ยเพิ่งน่ะ
มาเฮาอยู่
เดี๋ยว
เออเลย ไปงัวอีกไปหอดเรากลางกินไส้เนาะห้อยยางวนดูแถวนั้นมันเอเลยห้อยมันอยู่นี่ต้น ทำมากมาเขามาทั้งสวนเขาบอกกันเขาบ้านแขกเขายิ่งปืนขึ้นตั้งตั้งมันขึ้นมาขึ้นอะไร
มือนะไฟใหม่ก่อไฟบ้านตีสาม อยู่บ้านพ่อใหญ่ถุง
คือว่ามามั่งเถียงนาของสลัด
อืม
อันต้มผู้จ้างคนไล่สร้างพ่อยีนิดพ่อยีนิดออกมาเยาเพื่อไล่สร้าง แม่สร้างเขาบ้านเขาว่าสั่น วันนี้มันใหม่คุ้มมันกระดังโละโละโละต้มแห้งเนาะไม่ไพ่บ้านแม่แม่เขามาในบ้านคักๆว่าสั่น พ่อยีนิดมาเยา
แม่แม่แม่เอ้ย
ย้ายไฟใหม่ก่อไฟบ้านว่าสั่นเขาว่าเอาอันพวกนั้นมานั่นหมอดทันเนาะ
เฮ้ย เล่นอยู่บัดที่นี่ จมหายัง
มันก็คือเป็นป้องเป็นป้องนางตุ่มเป็นจังหวะเนาะ
คือนี่เขาไล่จนว่าเฮ็ดมันอยู่ขึ้นเลย
จะโตล่ะ
อืม
สามตัว
เอาคือว่ามาหกตัวคือที่สามตัว
ว่านี่มีสามตัว
ตอนนี้เพิ่นขึ้นไปทั้งนั้นแล้วมันบ่
แตกกัน
ไปทั้งไหน ไปทั้งบ้านสวนเนี่ยตัวนี้
โอ้ไปตะนัง
เขา
มันจะปลูกของบ่ได้เนาะ
นั่นล่ะไปตะนังก็เที่ยวไปเที่ยวมานี่ล่ะ
แถวบ้าน สวนก็คนเขาปลูกของหลายก็เขาไปปลาปลาเขาหลอกมันยอง
อืม
ปล่อยถึงก็มีที่สามสิบใบก็
เฮ็ดบ่ได้เลย
เขามันมันอยู่นะ
อืม
นะ เป็นว่าสุดเรื่องนี้เนี่ย ว่าเป็น
เอาหญ้าบ่หลายสิหญ้าเกี่ยวทั้ง
น้อยอย่างนี้มาเด้เกี่ยวกับยาของมือ
อืม เอ้าเป็นจังไดกันนะเนี่ย
ขึ้นกับแกอยู่แต่ว่าคนนอกคนน้อยอยู่ให้เขาคืนอยู่ก็ได้
เออเขายืนให้ยกอะไร เล่นเว้ย
เออน้ำมันเป็นมวย
เฮ้ย พ่อเอาได้ไหม
ที่เขาก็ขยันถือลูกน้อง
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาโตซะ
มึงกี่คำ
เออ
ต้องบ่หาวถือบุเว้ย มันยังอยากออกข้อคือจัง เท้าแล่นขึ้นรถพุ่น เร็วเร็วเร็ว แจงขึ้นแจงขึ้น
เอาเอาเอาแล้วเอาเอานางนี่คือบ่เหี่ยว
เร็ว มันบ่เล่นคอยเลย เป็นจะเพื่อคือจังนอนบ่คืน เร็ว อึดอัดไหม เฮ้ย
ที่ที่เขาเอื่นง่วงง่าย เป็นเรื่องสีบอพยายามทางโอ้สั่งสั่งของเขา
เอาเอาละเอาเร็วๆพอ
มันย่างย่างง่วง
เอา
เพิ่นสิทายเอาโกโก้ได้เร็ว
น้อย
เร็ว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 
แจงขึ้น เฮ็ดให้เพิ่นเสื้อนี่ด้วย
เพราะว่ากล้องมันบ่ออกมันบ่ชัดดอก
เร็วเร็ว
เดี๋ยวนี้จะเป็นแน่ทราบเร็ว
มันจะทำมันจะทำ
หัวมันสิบ่สุกไปใส่กอไผ่ติ
บ่มันสิย่างออกมาดอกยามมันขึ้นอีดีอะ ประทับแต่อยู่นี่หลายยามใดก็ได้ เร็วเร็วเร็ว
มันสิเป็นเป็น
เดี๋ยวมัน มันตื่นเดี๋ยวก็
เป็นอย่างนี้นะมันเราเนี่ยอย่างนี้เนี่ยเนาะที่ เจ้าเรื่องรถอย่างก็ยังไม่
อืม
มีหูบวมเขาด้วย
ปลาปลาตะเพียนดิ
สายปลาบ่ครับ
นี่พยายามพยายามมันขึ้นได้ยังไงผมว่าทับมันแล้วเรียกมา
เป็นตะคือบ่ล่ะพี่วิทย์
เอ้ยมันต้องทับเลยแม่ กันมาทำยางหนีแล้ว
อันบ่ว่ามัน
แล้วบอก
อันบ่ว่าจำหัวจะเกิดเลย อันบ่ว่ามันหัวจะเกิดแล้วมันบ่ได้ปอก
กินเพื่อ
ฮะ
กินเพื่อ
เนี่ย
เจ็ดสองแล้ว
พยายามคนคนใจมันเนี่ยที่ห้ากินเพื่อ ช่วงเขาเป็น
มันบ่เมียก
ทางแบบ
มัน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 บ่เมียกหลายมันเลยว่ากินบ่แห้ง เมียกมันบ่หลาย
เราจะว่าเป็นขั้นที่หา มีมีเส้น แล้วหลังดินใช้ไปดู
อืม
อะไรจะดำซะ จะดำมา มันขึ้นเรา เอาแล้วขายกินวัด ว่ายังงอกเงยเลย
เออ
อืม
ได้กำไรบ่ล่ะ
ตัวหนึ่งขายดีขึ้นสามหมื่นตัวหนึ่งขายสองหมื่น ตัวหนึ่งขายหมื่นกว่า
อืมบัดนี้ได้ได้เงินสดแต่ว่าของเจ้าเป็นเงินเซ็น
เนี่ยได้เงินสด ตัวขายเอาไปกินหมดแล้วเงินหมดหมดเอาของเก่าของใหม่แค่ไปใช้ใหม่นี่
นะเจ้าสิได้น้ำเล้าบ่สั่น
แล้ว
ไอ้เราก็ต้องหามาให้นะแม่
เดี๋ยวมาบอกแต่เขาปล่อยเงินดอกพ่อแหลมอยากได้สามปีเนี้ยตายที่จากแล้วดอกมันหมื่นหกหมื่นเจ็ดก็บ่ได้สัญญาก็มี บ่ได้ เงินเงินห้าหมื่นไปย่องหอมได้สองหมื่นเหลืออยู่สามหมื่นบัดนี้ ก็เลยวันที่ยี่สิบเข้าธันวาบางหันของเงินเฮ็ดบุญหาต้นแน่ได้ให้สามพัน เป็นเสียเจ้าบ่ได้กี่ค่าจานไปพ่อกันให้อีกสองพันตอนนี้เหลืออยู่สองหมื่นห้า
เหนื่อยกันเด้อสนุกนะ
ลูกไปไต้หวันเอาไม้ไปเลขบัญชีมาแม่บ่โอนจักเทีย
ช่วง มือนี้เป็นใช้เวลาโดน
อืม อืม
เที่ยวไว้ยี่สิบนี่ เมียก็ตายเมียมาเอาเมียคือเมียผัวเป็นผู้ค้ำลูกก็หูน้ำอยู่
โอ้ย
อันนี้ ว่าแต่บ่มีแม่จ้ะ
บ่เรื่องเงิน ที่หอม
บ่มีสิหาให้ดอกว่าแต่บ่มีบ่มีสัญญา
นี่ว่าให้กิน
คอย ไปยืมผู้อื่นผู้แล้วคอยเป็นพยานเนาะ
สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ
เขาว่าถึงแก่หน้าหน้านี่เป็นสันห่วยเป็นจังเป็น
สวัสดีครับ
มันบ่ไหวตัวนี้ค่าเขาบ่จ่ายมันยาก